เดี๋ยววันนี้ลองอตัวตัดเร็วดู สลับการไฟฟ้ากับ solar ดูว่า TV ดับไหม อ่ะ ตอนนี้ TV ติดอยู่ อ่ะ เดี๋ยวเราไปสลับเลย ตึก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  อันนี้ใช้ไฟการไฟฟ้า เดี๋ยวสลับแล้ว อ่ะ เรียบร้อย TV ดับไหม ทีวีไม่ดับ สุดยอด อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรา <laughs> ลองสลับมือ ตัดไฟแบบมือ เอาสุดเร็ว เอานิ้วอยู่สองสองสองด้านเลย หนึ่งสองครับ ดับ เลย ดับเลย นานเลย เริ่มใหม่เลยทีวี โอเค จบครับ ใช้ได้แบบสับเร็ว Com ก็ไม่ดับ TV ก็ไม่ดับ